สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาว TikTok นะคะ เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ อากาศดีไหมคะที่บ้าน ฝนตกกันไหมเอ่ย อันนี้ที่บ้านของ Coach Poupee ฝนยังไม่ตกนะคะ ก็วันนี้มาในหัวข้อของระบำใต้น้ำเขาลอยตัวกันยังไงนะคะ เคยสงสัยกันไหมว่าระบำใต้น้ำเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เขาอยู่ในน้ำกันแบบไหน แล้วก็เขามีเทคนิคยังไงในการที่ทำให้ตัวเนี่ยสามารถลอยอยู่ในผิวน้ำอยู่บนผิวน้ำได้ หรือว่ามีเทคนิคยังไงในการกลั้นหายใจอะไรต่างๆนานาเลย วันนี้จะมีคำตอบนะคะ ถ้าใครได้ติดตาม Coach Poupee นะคะ แล้วก็เข้ามาดูนะในทาง คลิปที่เราได้โพสต์วันนี้ก็จะได้เห็นนะคะว่าการที่ระบำใต้น้ำเนี่ยมีการลอยตัวเนี่ยมันสามารถใช้เทคนิคต่างๆด้วยวิธีการที่เราใช้มือในการทำท่าต่างๆให้ตัวของเราลอยนะคะ ซึ่งระบำใต้น้ำเนี่ยเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากการเล่น กีฬาว่ายน้ำเนาะ ก็จะมีกีฬาว่ายน้ำนะที่จะเป็นเบสิกของระบำใต้น้ำ แล้วก็จะมีเป็นกีฬายิมนาสติกนะคะที่เป็นเบสิกของระบำใต้น้ำนะ วันนี้จะพามาแนะนำให้รู้จักกับกีฬาระบำใต้น้ำให้มากขึ้นนะคะ ก็ กีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยนะคะ มันมีการลอยตัวเนาะ มันจะมีเทคนิคในการ sculling นะ เขาเรียกใช้ศัพท์ว่าการ sculling ก็คือเป็นการลอยตัว เทคนิคพวกนี้อาจจะฟัง Coach Poupee แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนาะ ได้ไปว่ายน้ำหรือใครที่ไม่มีพื้นฐานในการว่ายน้ำ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย แล้วก็เป็นจุดขายของกีฬาว่ายน้ำเลย ก็คือการลอยตัว การช่วยเหลือตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยเกิดนะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ได้พูดว่าระบำใต้น้ำเนาะมีการลอยตัวยังไงเนาะ ก็หลายๆคนอาจจะทราบว่ากีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยมีพื้นฐานเนาะมาจากกีฬาว่ายน้ำนะคะ แล้วก็กีฬายิมนาสติก แล้วก็แถมอีกนิดนึงก็คือการเต้นเนาะ ระบำใต้น้ำเนี่ยมีพื้นฐานของยิมนาสติกว่ายน้ำแล้วก็การเต้น เพราะฉะนั้นเลยนักกีฬาของระบำใต้น้ำเนี่ยจะต้องว่ายน้ำได้ แล้วก็การที่นักกีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยลอยตัวในน้ำได้เนี่ยเขามีเทคนิคของการ sculling การ sculling เนี่ยทุกคนก็เข้ามาถ้าวันนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ การ sculling เนี่ยเป็นการลอยตัว ซึ่งเราสามารถเรียนรู้เทคนิคจาก Coach Poupee ได้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการว่ายน้ำแล้วก็การลอยตัวเวลาที่เราไปเล่นน้ำในการ เที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตก หรือว่าอาจจะไปเที่ยวที่สระว่ายน้ำนะคะ การ sculling เนี่ยคือการเลี้ยงมือเนาะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคในการทำท่า sculling หรือการลอยตัว แบบนักกีฬาระบำใต้น้ำ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ เคล็ดลับมันคือการที่เราใช้มือของเราเนี่ยนะคะ เป็นการ sculling ก็คือใช้มือเนี่ยผลักน้ำนะคะ ถ้าเป็นท่านี้ก็คือเราจะต้องเอามือของเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เป็นอวัยวะสำคัญในการที่เราจะเลี้ยงตัวให้อยู่ตรงผิวน้ำให้ได้ นักกีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยใช้การ sculling หรือการ move ของมือเนี่ยในทิศทางต่างๆ เพื่อทำให้การเคลื่อนที่ในท่าของระบำใต้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ในทิศทางต่างๆ นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้จะมาทำให้ดูทั้งหมด 7 ท่าเลยนะ จะแนะนำให้ดู 7 ท่าเลยถือว่าเป็นการ work out ละกันในวันนี้ที่ Coach Poupee เพิ่งเลิกงานแล้วก็ถือว่ามาคลายเครียดแล้วก็มาทำความรู้จักกับชาว TikTok นะคะ ท่าแรกนะเป็นการทำ sculling ในท่าปกติ การ sculling ในท่าปกติเนี่ยมันจะเป็นท่านอนนะคะ ก็จะเป็นการนอนอยู่เฉยๆ หลายๆคนอาจจะเคยดูคลิปแบบแม่ชีลอยน้ำเนาะ คล้ายๆแบบนั้นเลย ก็คือนอนนะคะ จัดระเบียบร่างกายให้ขาชิดชนกัน นอนนะคะ หลังตรงแล้วก็อยู่ผิวน้ำ ส่วนมือทั้งสองข้างนะในการลอยตัวที่เวลาเราเห็นนักกีฬาระบำใต้น้ำเขานอนลอยตัวเนี่ย ก็คือการนอนลอยตัวขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ใช้มือคว่ำนะคะ อยู่ทางด้านหลังสะโพกแบบนี้ นะ แล้วก็โบกมือเข้าออก ซึ่งมือนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเปิดเข้าออกแบบนี้นะ อันนี้คือการ sculling ที่นักกีฬาระบำใต้น้ำได้ทำนะคะ วันนี้ Coach Poupee พูดเนาะก็แนะนำให้ฟังอาจจะเป็นระบำใต้น้ำทิพย์เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถทำท่าต่อตามกันได้ ท่าแรกคือ sculling นะ ก็จะโบกมือแบบนี้นะ คล้ายๆ conductor เลย ติ้งตองติ้งตองแบบนี้นะคะ ก็โบกเข้าและออกเข้าและออกนะคะ ทีนี้มันจะมี movement ก็คือการเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆนะ มันจะมีการเคลื่อนที่โดยที่เอาศีรษะไปก่อนนะ แบบเป็นการนอนหงายแล้วก็เอาศีรษะไปก่อน การ sculling แบบเอาขาไปก่อน ก็จะมีการปรับมือ จากการที่เราทำ sculling แบบมืออยู่กับที่อย่างเงี้ย ถ้าเรายกแขนขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วโบกไปด้านหลัง มันก็จะทำให้พอมือมันผลักไปด้านหลังเนี่ย ตัวของเราก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางของศีรษะนะ ก็จะเป็นมือแบบนี้ อันนี้เรียกว่า sculling head first นะคะ คว่ำมือลงแล้วก็ผลักไปข้างหน้า ถ้าพวกนี้เราสามารถฝึกนะคะ on เขาเรียกว่า on land หรือว่าฝึกอยู่บนบกได้ แล้วพอเวลาที่เราไปลงน้ำก็ค่อยฝึกได้ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันจะจำเป็นระบบอัตโนมัติ ทำให้มือของเราเนี่ยมันทำงานเป็นปกติ พอเวลาเราไปลงน้ำเราก็จะจำท่าตรงนั้นได้นะคะ พอไปลงน้ำก็สามารถทำได้ อีกท่าหนึ่งก็คือท่า sculling foot first นะคะ อันนี้เป็นการเทคนิคการลอยตัวของนักระบำใต้น้ำที่นอนหงายและเอาขาไปก่อน ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคในท่าพวกเหล่านี้นะคะ มันเป็นเบสิกพื้นฐานเหมือนเวลาเราวิ่งเนาะ ถ้าหลักการในการวิ่งวิ่งที่ดีต้องวิ่งยังไง วิ่งเข่าแบบไหน ปลายเท้าไปด้านไหน ระบำใต้น้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ การเคลื่อนตัวแบบนอนหงายนะ แล้วก็ไปทางปลายเท้าเนี่ย เขาจะกดฝ่ามือลงแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนข้อมือออกนะ เป็นวงกลมหมุนข้อมือออก คล้ายๆกับว่ายท่ากบเลยใช่ไหมคะ นะอันนี้เป็น sculling หมุนข้อมือออกเข้าและออกนะโดยที่สมมุติว่าอันนี้คือลำตัวของเรานะคะจะนอนหงายอยู่บนผิวน้ำนะนี่คือปลายเท้าอันนี้คือศีรษะนะคะการ sculling foot first ก็คือการเคลื่อนที่โดยไปทางปลายเท้า ค่อยๆ move ไปนะฝ่ามือทั้งสองข้างเนี่ยจะอยู่ใต้สะโพกนะคะแล้วก็หมุนมือเป็นวงกลม อันนี้คือการทำท่า sculling แล้วก็ทำให้นักกีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆได้ ทีนี้ไฮไลท์ของวันนี้ที่อยากจะมาพูดให้ฟังนะคะวันนี้มาพูดกับชาว TikTok แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าต้องไปสอนต่อ 6 โมงนะคะต้องเตรียมสอนต่อเนาะอีกท่าหนึ่งเคยสังเกตไหมว่านักกีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยตอนที่คุณได้ดูโอลิมปิกที่เพิ่งผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยการทำท่าระบำใต้น้ำที่เขายกขาขึ้นมาเคยสังเกตไหมว่าเขามีการทำมือยังไงเพื่อ support เพื่อเลี้ยงตัวให้ตัวของเขาเนี่ยอยู่ใต้น้ำแล้วขามันลอยขึ้นมา วันนี้จะมาบอกเทคนิคจริงๆมันก็สามารถ search ใน YouTube ได้นะคะนะเทคนิคท่านั้นก็คือการทำท่าเขาเรียกว่า support scull support scull นะ support ก็คือการช่วยสนับสนุนช่วยเกื้อหนุนช่วยดันขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านี้จะทำแบบนี้ท่านี้น่ารักมากนะคะเอาศอกสองข้างนะ หนีบชิดลำตัวนะคะปลายนิ้วเนี่ยจะไม่แยกออกแบบนี้เวลาว่ายน้ำก็เหมือนกันจะเอานิ้วชิดนะคะไม่ถึงกับเกร็งมากนะแต่ว่าของระบำใต้น้ำเนี่ยต้องเกร็งนิ้วชิดนะคะเพื่อให้แผ่นมือฝ่ามือของเราเนี่ยมันเป็นแพนะคะแล้วก็มีแรงต้านน้ำทำให้เราเลี้ยงตัวขึ้นมาได้นะแล้วก็จะหนีบศอกนะคะสองข้างเข้ามา ชิดนะคะปลายนิ้วชิดชนเปิดออก เข้ามาชิดชนเปิดออกอันนี้คือท่า support scull นะคะหรือ support sculling นะเปิดเข้าและออกนะคะเวลาที่ทำนะเวลาที่ทำเนี่ยศีรษะของเรามันจะอยู่ในแนวตรงกันข้ามกับความเป็นจริงก็คือปกติเราจะยืนแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาทำท่าระบำใต้น้ำเนี่ยจะต้องเอาศีรษะลงไปข้างใต้น้ำแล้วก็ยกขาขึ้นมานะพอศีรษะกลับปุ๊บเราจะต้องเลี้ยงมือก็คือท่านี้ support sculling ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าและออก เข้าและออก เข้าและออกจะทำ เร็วที่สุดเลยเพื่อให้ตัวของเรามันค้างอยู่บนผิวน้ำได้อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะคะของนักกีฬา ระบำใต้น้ำที่เขาสามารถลอยตัวได้นะคะก็วันนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้จักกับกีฬาระบำใต้น้ำได้มากขึ้นนะคะแล้วก็กีฬาระบำใต้น้ำเนี่ยนักกีฬาที่มาเล่นเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่คุณครูเปิดรับนะคะเปิดรับสอนเนี่ยก็จะต้องมีทักษะของกีฬาว่ายน้ำอย่างน้อย2ท่านะก็ต้องมีทักษะของการว่ายน้ำอย่างน้อย2ท่าซึ่งใครที่มีลูกหลานนะคะที่ชอบเล่นกีฬาเนี่ยก็สามารถให้ เรียนว่ายน้ำไว้ได้เลยนะ เพราะว่าว่ายน้ำเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญเลยของชีวิต แล้วก็เป็นการต่อยอดหลากหลายกีฬานะคะ เคยสังเกตไหมนักกอล์ฟนะคะ ก็มาเล่นว่ายน้ำเพื่อให้อะไรระบบการหายใจนะคะ ระบบการใช้แขนขานะ มันได้ฝึกความเขาเรียกว่าระบบ coordination นะคะ ให้มันมีความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อ Coach Poupee ได้ Coach Poupee จะมีหลายช่องทางมากเลย มี TikTok ชื่อ Coach Poupee ระบำใต้น้ำนะคะ มี IG นะ มีเพจ Facebook นะคะ มี YouTube Channel ชื่อเดียวกันหมดเลย ก็คือ Coach Poupee ระบำใต้น้ำนะคะ สำหรับใครสนใจก็ติดตาม Coach Poupee ได้ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ได้คอนเทนต์ดีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันต่อไปจะมีอะไรอีกนะคะ จะมาบอกแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้มีความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนการออกกำลังกายกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ